สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวงจรไฟฟ้าที่เรียกว่าพื้นฐานแต่ก็สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ วงจรสตาร์ทมอเตอร์แบบ Direct Online หรือที่เราเรียกกันสั้น ๆ ว่า DOL นี่แหละครับ จากวิดีโอสาธิตที่เราดูกันมาเนี่ย มันดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะครับ คือต่อไฟเข้ามอเตอร์เลย
ก็หลักการพื้นฐานใช่ค่ะ คือจ่ายไฟเต็มที่ให้มอเตอร์ทันทีเลย มันเลยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ มันมีประเด็นเรื่องตอนเริ่มทำงานนิดหน่อย
ครับงั้นเรามาดูกันก่อนว่าส่วนประกอบหลักๆ มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นในวิดีโอก็จะมีตัวแรกเลยเบรกเกอร์หลักใช่ไหมครับ
ค่ะ ตัว Main Breaker อันนี้สำคัญมาก เอาไว้ตัดต่อไฟเข้าระบบทั้งหมด
แล้วก็มี magnetic contactor อันนี้เหมือนเป็นสวิตช์ตัวใหญ่
ใช่ค่ะ ทำหน้าที่จ่ายไฟหลักให้มอเตอร์ แต่ควบคุมด้วยไฟน้อยๆ จากวงจรควบคุม
ๆ แล้วก็ overload relay ตัวนี้คือป้องกัน
ค่ะ ตัวนี้สำคัญมาก คอยดูว่ามอเตอร์กินกระแสเกินหรือเปล่า ถ้าเกินก็จะสั่งตัดวงจร ป้องกันมอเตอร์เสียหายค่ะ
แล้วก็มีปุ่มกด 2 ปุ่ม สีแดงกับสีเขียว
ก็คือปุ่ม stop ปกติจะเป็นหน้าสัมผัสแบบ NC คือ normally closed ปกติจะต่ออยู่
NC normally close คือปกติไฟผ่านได้
ใช่ค่ะ ส่วนปุ่ม start จะเป็น NO หรือ normally open คือปกติเปิดวงจรอยู่ ต้องกดถึงจะต่อค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพส่วนประกอบแล้ว ทีนี้หัวใจของมัน วงจรควบคุม มันทำงานยังไงนะครับ
ไฟเลี้ยงเส้นลาย L เนี่ย จะผ่านเบรกเกอร์ก่อน จากนั้นก็จะวิ่งไปเข้าหน้าสัมผัส NC ของ Overload Relay ปกติจะเป็นขา 95 ค่ะ
เข้า 95
แล้วก็ออกจากขา 96 ของ Overload
ออก 96 ปุ๊บ ก็วิ่งไปเข้าปุ่ม ปุ่มแดง ปุ่ม stop ที่เป็น NC
ถูกต้องค่ะ พอออกจากปุ่ม Stop ไฟก็จะไปรออยู่ที่หน้าสัมผัส NO ของปุ่ม Start สีเขียว
อ๋อ ไปรออยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ พอเรากดปุ่ม Start ปั๊บ หน้าสัมผัส NO ก็จะต่อ ไฟก็จะวิ่งผ่านไปได้
วิ่งไปไหนต่อครับ
วิ่งไปเข้าที่ขั้ว A1 ของคอยล์ Magnetic Contactor ค่ะ ส่วนขั้ว A2 ของคอยล์ก็ต่อกับสาย neutral N เราไว้แล้ว
อ๋อ พอ A1 ได้ไฟ A2 มี neutral คอยล์ก็ทำงานครบวงจร แมกเนติกก็
Magnetic ก็จะทำงานค่ะ หน้าสัมผัสหลักมันก็จะเปลี่ยนสถานะจ่ายไฟให้มอเตอร์ในวงจรกำลังต่อไป
เดี๋ยวนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม Start แล้วก็ปล่อยมือ ไฟมันก็ไม่น่าจะวิ่งผ่านปุ่ม Start ไป A1 ได้แล้วสิครับ แบบนี้มอเตอร์ก็ควรจะหยุดหมุน
อ่าคำถามดีค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าวงจรช่วยจำหรือ holding circuit เข้ามาช่วย
วงจรช่วยจำทำยังไงครับ
เราจะใช้หน้าสัมผัสช่วย auxiliary contact ของตัว magnetic เองค่ะ ที่เป็นแบบ NO ปกติจะเป็นหมายเลข 13 กับ 14
ครับ 13 กับ 14
เอามาต่อขนานหรือต่อคร่อมตัวปุ่ม start ไว้ค่ะ
อ๋อ ต่อคร่อมปุ่มเขียวไว้
ใช่ค่ะ ทีนี้พอกดปุ่ม start ครั้งแรกปุ๊บ magnetic ทำงาน หน้าสัมผัสช่วย 13 14 ที่เป็น NO เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นปิดวงจรทันทีเหมือนกัน
อ๋อ พอ 13 14 มันปิดถึงเราจะปล่อยมือจากปุ่ม start ไฟก็ยังมีอีกทางให้วิ่งผ่าน 13 14 ไปเข้า A1 ได้อยู่ดี
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันก็เลยทำงานค้างต่อไปได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปกดปุ่ม stop หรือว่า
หรือว่า Overload ตัดวงจร
ใช่ค่ะ การกดปุ่ม stop ซึ่งเป็น NC เนี่ย พอกดปุ๊บ มันก็จะเปิดวงจรตัดไฟที่ไปเลี้ยงคอย A1 Magnetic ก็หยุดทำงานค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย เรื่องวงจรควบคุมกับ holding circuit ทีนี้วงจรกำลังล่ะครับ ที่จ่ายไฟจริง ๆ ให้มอเตอร์
วงจรกำลังก็ตรงไปตรงมาค่ะ ไฟหลักจากเบรกเกอร์ก็จะวิ่งผ่านหน้าสัมผัสหลักของ contactor แล้วก็จะออกจาก contactor ที่ T1 T2 T3 ไปผ่านตัว Overload Relay ก่อน
อ๋อ ต้องผ่าน overload ด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อให้ Overload วัดกระแสได้ พอ contactor ทำงานจากวงจรควบคุม ก็เหมือนปิดสวิตช์ใหญ่ให้ไฟหลักวิ่งไปหามอเตอร์ได้เลย
แล้วสมมติว่ามอเตอร์มันทำงานหนักเกินไป หรือมีปัญหาอะไรสักอย่างกินกระแสเยอะผิดปกติ ไอ้ตัว overload นี่มันจะช่วยยังไงนะครับ
ค่ะ ถ้ากระแสที่ไหลผ่าน overload ไปยังมอเตอร์เนี่ย มันสูงเกินค่าที่เราตั้งไว้ต่อเนื่องสักพักหนึ่ง ตัว overload มันจะมีกลไกทำงานค่ะ
ทำงานแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ผลก็คือหน้าสัมผัส NC เบอร์ 9596 ที่เราเอาไปต่อไว้ในวงจรควบคุมมาค่ะ มันจะเปิดวงจรออก
อ๋อ ไอ้ตัว NC ในวงจรควบคุมมันจะเปิดออกเองอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ พอ 95ถึง96 มันเปิด ไฟที่วิ่งไปเลี้ยงคอย A1 ก็ถูกตัด magnetic ก็หยุดทำงาน
ไฟก็ไม่ไปมอเตอร์ มอเตอร์ก็หยุด ปลอดภัยขึ้นเยอะเลย
และที่สำคัญนะคะ หลังจาก overload มันตัดการทำงานไปแล้วเนี่ย เราจะกดปุ่ม start ซ้ำๆมอเตอร์ก็ไม่ติดนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าหน้าสัมผัส 9596 มันยังเปิดค้างอยู่ค่ะ เราต้องไปกดปุ่ม Reset ที่ตัว Overload Relay ก่อน ให้หน้าสัมผัสมันกลับมาเป็น NC เหมือนเดิม
ต้องมีคนไปกด reset เหมือนบังคับให้เราต้องไปดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมกระแสเกิน
ถูกต้องค่ะ เป็นการป้องกันไม่ให้เราสตาร์ทมอเตอร์ซ้ำๆ ทั้งที่ปัญหายังไม่ถูกแก้ไข
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวงจรไฟฟ้าที่เรียกว่าพื้นฐานแต่ก็สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ วงจรสตาร์ทมอเตอร์แบบ Direct Online หรือที่เราเรียกกันสั้น ๆ ว่า DOL นี่แหละครับ จากวิดีโอสาธิตที่เราดูกันมาเนี่ย มันดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะครับ คือต่อไฟเข้ามอเตอร์เลย
ก็หลักการพื้นฐานใช่ค่ะ คือจ่ายไฟเต็มที่ให้มอเตอร์ทันทีเลย มันเลยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ มันมีประเด็นเรื่องตอนเริ่มทำงานนิดหน่อย
ครับงั้นเรามาดูกันก่อนว่าส่วนประกอบหลักๆ มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นในวิดีโอก็จะมีตัวแรกเลยเบรกเกอร์หลักใช่ไหมครับ
ค่ะ ตัว Main Breaker อันนี้สำคัญมาก เอาไว้ตัดต่อไฟเข้าระบบทั้งหมด
แล้วก็มี magnetic contactor อันนี้เหมือนเป็นสวิตช์ตัวใหญ่
ใช่ค่ะ ทำหน้าที่จ่ายไฟหลักให้มอเตอร์ แต่ควบคุมด้วยไฟน้อยๆ จากวงจรควบคุม
ๆ แล้วก็ overload relay ตัวนี้คือ ป้องกัน
ค่ะ ตัวนี้สำคัญมาก คอยดูว่ามอเตอร์กินกระแสเกินหรือเปล่า ถ้าเกินก็จะสั่งตัดวงจร ป้องกันมอเตอร์เสียหายค่ะ
แล้วก็มีปุ่มกด 2 ปุ่ม สีแดงกับสีเขียว
ก็คือปุ่ม stop ปกติจะเป็นหน้าสัมผัสแบบ NC คือ normally closed ปกติจะต่ออยู่
NC normally close คือปกติไฟผ่านได้
ใช่ค่ะ ส่วนปุ่ม start จะเป็น NO หรือ normally open คือปกติเปิดวงจรอยู่ ต้องกดถึงจะต่อค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพส่วนประกอบแล้ว ทีนี้หัวใจของมัน วงจรควบคุม มันทำงานยังไงนะครับ
ไฟเลี้ยงเส้นลาย L เนี่ย จะผ่านเบรกเกอร์ก่อน จากนั้นก็จะวิ่งไปเข้าหน้าสัมผัส NC ของ Overload Relay ปกติจะเป็นขา 95 ค่ะ
เข้า 95 ออก 96 ปุ๊บ ก็วิ่งไปเข้าปุ่ม stop ที่เป็น NC
ถูกต้องค่ะ พอออกจากปุ่ม Stop ไฟก็จะไปรออยู่ที่หน้าสัมผัส NO ของปุ่ม Start สีเขียว
อ๋อ ไปรออยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ พอเรากดปุ่ม Start ปั๊บ หน้าสัมผัส NO ก็จะต่อ ไฟก็จะวิ่งผ่านไปได้
วิ่งไปไหนต่อครับ
วิ่งไปเข้าที่ขั้ว A1 ของคอยล์ Magnetic Contactor ค่ะ ส่วนขั้ว A2 ของคอยล์ก็ต่อกับสาย neutral N เราไว้แล้ว
อ๋อ พอ A1 ได้ไฟ A2 มี neutral คอยล์ก็ทำงานครบวงจร แมกเนติกก็
Magnetic ก็จะทำงานค่ะ หน้าสัมผัสหลักมันก็จะเปลี่ยนสถานะจ่ายไฟให้มอเตอร์ในวงจรกำลังต่อไป
เดี๋ยวนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม Start แล้วก็ปล่อยมือ ไฟมันก็ไม่น่าจะวิ่งผ่านปุ่ม Start ไป A1 ได้แล้วสิครับ แบบนี้มอเตอร์ก็ควรจะหยุดหมุน
คำถามดีค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าวงจรช่วยจำหรือ holding circuit เข้ามาช่วย
วงจรช่วยจำทำยังไงครับ
เราจะใช้หน้าสัมผัสช่วย auxiliary contact ของตัว magnetic เองค่ะ ที่เป็นแบบ NO เอามาต่อขนานหรือต่อคร่อมตัวปุ่ม start ไว้ค่ะ
อ๋อ ต่อคร่อมปุ่มเขียวไว้
ใช่ค่ะ ทีนี้พอกดปุ่ม start ครั้งแรกปุ๊บ magnetic ทำงาน หน้าสัมผัสช่วย 13 14 ที่เป็น NO เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นปิดวงจรทันทีเหมือนกัน
อ๋อ พอ 13 14 มันปิดถึงเราจะปล่อยมือจากปุ่ม Start ไฟก็ยังมีอีกทางให้วิ่งผ่าน 13 14 ไปเข้า A1 ได้อยู่ดี
มันก็เลยทำงานค้างต่อไปได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปกดปุ่ม stop หรือว่า
หรือว่า Overload ตัดวงจร
ใช่ค่ะ การกดปุ่ม stop ซึ่งเป็น NC เนี่ย พอกดปุ๊บ มันก็จะเปิดวงจรตัดไฟที่ไปเลี้ยงคอย A1 Magnetic ก็หยุดทำงานค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย เรื่องวงจรควบคุมกับ holding circuit ทีนี้วงจรกำลังล่ะครับ ที่จ่ายไฟจริง ๆ ให้มอเตอร์
วงจรกำลังก็ตรงไปตรงมาค่ะ ไฟหลักจากเบรกเกอร์ก็จะวิ่งผ่านหน้าสัมผัสหลักของ contactor แล้วก็จะออกจาก contactor ที่ T1 T2 T3 ไปผ่านตัว Overload Relay ก่อน
อ๋อ ต้องผ่าน overload ด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อให้ Overload วัดกระแสได้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวงจรไฟฟ้าที่เรียกว่าพื้นฐานแต่ก็สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ วงจรสตาร์ทมอเตอร์แบบ Direct Online หรือที่เราเรียกกันสั้น ๆ ว่า DOL นี่แหละครับ จากวิดีโอสาธิตที่เราดูกันมาเนี่ย มันดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะครับ คือต่อไฟเข้ามอเตอร์เลย
ก็หลักการพื้นฐานใช่ค่ะ คือจ่ายไฟเต็มที่ให้มอเตอร์ทันทีเลย มันเลยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ มันมีประเด็นเรื่องตอนเริ่มทำงานนิดหน่อย
ครับงั้นเรามาดูกันก่อนว่าส่วนประกอบหลักๆ มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นในวิดีโอก็จะมีตัวแรกเลยเบรกเกอร์หลักใช่ไหมครับ
ค่ะ ตัว Main Breaker อันนี้สำคัญมาก เอาไว้ตัดต่อไฟเข้าระบบทั้งหมด
แล้วก็มี magnetic contactor อันนี้เหมือนเป็นสวิตช์ตัวใหญ่
ใช่ค่ะ ทำหน้าที่จ่ายไฟหลักให้มอเตอร์ แต่ควบคุมด้วยไฟน้อยๆ จากวงจรควบคุม
ๆ แล้วก็ overload relay ตัวนี้คือป้องกัน
ค่ะ ตัวนี้สำคัญมาก คอยดูว่ามอเตอร์กินกระแสเกินหรือเปล่า ถ้าเกินก็จะสั่งตัดวงจร ป้องกันมอเตอร์เสียหายค่ะ
แล้วก็มีปุ่มกด 2 ปุ่ม สีแดงกับสีเขียว
ก็คือปุ่ม stop ปกติจะเป็นหน้าสัมผัสแบบ NC คือ normally closed ปกติจะต่ออยู่
NC normally close คือปกติไฟผ่านได้
ใช่ค่ะ ส่วนปุ่ม start จะเป็น NO หรือ normally open คือปกติเปิดวงจรอยู่ ต้องกดถึงจะต่อค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพส่วนประกอบแล้ว ทีนี้หัวใจของมัน วงจรควบคุม มันทำงานยังไงนะครับ
ไฟเลี้ยงเส้นลาย L เนี่ย จะผ่านเบรกเกอร์ก่อน จากนั้นก็จะวิ่งไปเข้าหน้าสัมผัส NC ของ Overload Relay ปกติจะเป็นขา 95 ค่ะ
เข้า 95
แล้วก็ออกจากขา 96 ของ Overload
ออก 96 ปุ๊บ ก็วิ่งไปเข้าปุ่ม ปุ่มแดง ปุ่ม stop ที่เป็น NC
ถูกต้องค่ะ พอออกจากปุ่ม Stop ไฟก็จะไปรออยู่ที่หน้าสัมผัส NO ของปุ่ม Start สีเขียว
อ๋อ ไปรออยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ พอเรากดปุ่ม Start ปั๊บ หน้าสัมผัส NO ก็จะต่อ ไฟก็จะวิ่งผ่านไปได้
วิ่งไปไหนต่อครับ
วิ่งไปเข้าที่ขั้ว A1 ของคอยล์ Magnetic Contactor ค่ะ ส่วนขั้ว A2 ของคอยล์ก็ต่อกับสาย neutral N เราไว้แล้ว
อ๋อ พอ A1 ได้ไฟ A2 มี neutral คอยล์ก็ทำงานครบวงจร แมกเนติกก็
Magnetic ก็จะทำงานค่ะ หน้าสัมผัสหลักมันก็จะเปลี่ยนสถานะจ่ายไฟให้มอเตอร์ในวงจรกำลังต่อไป
เดี๋ยวนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม Start แล้วก็ปล่อยมือ ไฟมันก็ไม่น่าจะวิ่งผ่านปุ่ม Start ไป A1 ได้แล้วสิครับ แบบนี้มอเตอร์ก็ควรจะหยุดหมุน
คำถามดีค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าวงจรช่วยจำหรือ holding circuit เข้ามาช่วย
วงจรช่วยจำทำยังไงครับ
เราจะใช้หน้าสัมผัสช่วย auxiliary contact ของตัว magnetic เองค่ะ ที่เป็นแบบ NO ปกติจะเป็นหมายเลข 13 กับ 14
ครับ 13 กับ 14
เอามาต่อขนานหรือต่อคร่อมตัวปุ่มสตาร์ทไว้ค่ะ
อ๋อ ต่อคร่อมปุ่มเขียวไว้
ใช่ค่ะ ทีนี้พอกดปุ่มสตาร์ทครั้งแรกปุ๊บ magnetic ทำงาน หน้าสัมผัสช่วย 13 14 ที่เป็น NO เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นปิดวงจรทันทีเหมือนกัน
อ๋อ พอ 13 14 มันปิดถึงเราจะปล่อยมือจากปุ่ม start ไฟก็ยังมีอีกทางให้วิ่งผ่าน 13 14 ไปเข้า A1 ได้อยู่ดี
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันก็เลยทำงานค้างต่อไปได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปกดปุ่ม stop หรือว่า
หรือว่า overload ตัดวงจร
ใช่ค่ะ การกดปุ่ม stop ซึ่งเป็น NC เนี่ย พอกดปุ๊บ มันก็จะเปิดวงจรตัดไฟที่ไปเลี้ยงคอย A1 Magnetic ก็หยุดทำงานค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย เรื่องวงจรควบคุมกับ holding circuit ทีนี้วงจรกำลังล่ะครับ ที่จ่ายไฟจริง ๆ ให้มอเตอร์
วงจรกำลังก็ตรงไปตรงมาค่ะ ไฟหลักจากเบรกเกอร์ก็จะวิ่งผ่านหน้าสัมผัสหลักของ contactor แล้วก็จะออกจาก contactor ที่ T1 T2 T3 ไปผ่านตัว Overload Relay ก่อน
อ๋อ ต้องผ่าน overload ด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อให้ Overload วัดกระแสได้ พอ contactor ทำงานจากวงจรควบคุม ก็เหมือนปิดสวิตช์ใหญ่ให้ไฟหลักวิ่งไปหามอเตอร์ได้เลย
แล้วสมมติว่ามอเตอร์มันทำงานหนักเกินไป หรือมีปัญหาอะไรสักอย่างกินกระแสเยอะผิดปกติ ไอ้ตัว overload นี่มันจะช่วยยังไงนะครับ
ค่ะ ถ้ากระแสที่ไหลผ่าน overload ไปยังมอเตอร์เนี่ย มันสูงเกินค่าที่เราตั้งไว้ต่อเนื่องสักพักหนึ่ง ตัว overload มันจะมีกลไกทำงานค่ะ
ทำงานแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ผลก็คือหน้าสัมผัส NC เบอร์ 9596 ที่เราเอาไปต่อไว้ในวงจรควบคุมมาค่ะ มันจะเปิดวงจรออก
อ๋อ ไอ้ตัว NC ในวงจรควบคุมมันจะเปิดออกเองอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ พอ 95ถึง96 มันเปิด ไฟที่วิ่งไปเลี้ยงคอย A1 ก็ถูกตัด magnetic ก็หยุดทำงาน
ไฟก็ไม่ไปมอเตอร์ มอเตอร์ก็หยุด ปลอดภัยขึ้นเยอะเลย
และที่สำคัญนะคะ หลังจาก overload มันตัดการทำงานไปแล้วเนี่ย เราจะกดปุ่มสตาร์ทซ้ำๆ มอเตอร์ก็ไม่ติดนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าหน้าสัมผัส 9596 มันยังเปิดค้างอยู่ค่ะ เราต้องไปกดปุ่ม Reset ที่ตัว Overload Relay ก่อน ให้หน้าสัมผัสมันกลับมาเป็น NC เหมือนเดิม วงจรควบคุมถึงจะพร้อมทำงานอีกครั้ง
อ๋อ ต้องมีคนไปกด reset เหมือนบังคับให้เราต้องไปดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมกระแสเกิน
ถูกต้องค่ะ เป็นการป้องกันไม่ให้เราสตาร์ทมอเตอร์ซ้ำๆ ทั้งที่ปัญหายังไม่ถูกแก้ไข